อากาศหนาวบ่เนาะจิ
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮามื้อนี้บ่าวแสนก็สิเดินทางไปบ้านดงกึมเนาะเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ฮ่องกงเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่าวแสนจำนวนหนึ่งเนาะก็ให้บ่าวแสนซื้อข้าวสารแล้วก็ผ้าห่มแล้วก็แนวอยู่แนวกินเนาะไปมอบให้กับครอบครัวแม่แต่เนาะ วันนี้บ่าวแสนก็จะได้เดินทางเข้าไปมอบเครื่องให้เพิ่นแล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เรือนหรือบ่เนาะไปติดตามรับชมนำกันเรือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสบายดีไหม
สบายดี
โดย อันเด้อ <laughs> มื้อนี้บ่าวแสนก็มากับอันบ่าวจิตเนาะพ่อพี่น้องบ่าวจิตแล้วก็อันบ่าวเวียงเนาะเพิ่นก็มา
เจ้า
อันซอยบ่าวแสนพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพราะว่าของหลายเนาะ เต็มรถเลยพ่อพี่น้องเอ้ยซะรถสามคันก็เต็มหมดเลยเนาะ <laughs> ข้าวสารสองสอบมื้อนี้แล้วก็ผ้าห่ม ผ้าห่มหกผืนพ่อพี่น้องเอ้ยเอาซื้อมาสี่ผืนมื้อน่ะ อันนี้ก็ สบายดีบ่าวเวียง
สบายดี
เด้อ อ้ายของบ่าวแสนเองเนี่ยเนาะ เพิ่นก็เปิดช่องใหม่พ่อพี่น้องเอ้ย
เจ้า ลงไหม
ก็เข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเอาข้าวลงก่อนเนาะพ่อพี่น้องวันนี้ เอาข้าวลงเมียนก่อนเนาะ เอาสบายดีบ่จิต
จ้าสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเด้อจ้ามื้อนี้ก็
<laughs>
มาช่วยบ่แสนพี่น้องเลยก็
เลย
<laughs> ของหลายพอสมควรเนาะบ่แสนเพิ่นเอามาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เจ้าก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ก็
รถสามคันเต็มหมดเลยเหรอเอาลงเลยเอาลงเลย
จะเอาลงเลยบ่ ลงเลยบ่เอาลงก่อนเนาะ
เออเอาลงเอานี่ก่อน แก้มัดนี่ก่อน
อ๋อสิแล้วบ่มีรถใหญ่คือหมู่นี่
ตอนนี้เราก็กำลังสิแก้ มัดเนาะพ่อพี่น้องเอาเข่า ลงก่อนเนาะ ผ้าห่มเนาะ
ได้บ่
ผ้าห่มหกผืน
ยังฟัง
ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีแม่อยู่ฮ่องกงเนาะ
แมวก็โซ
อาแสนก็ได้ซื้อข้าวสารสองสอบ
นั่งอยู่พี่ดิมาลานั่งอยู่ลูก
แล้วก็มีปลากระป๋องแล้วก็นมนำพร้อมเนาะมีขนมนำอยู่ในรถบ่แสนนะ
เอาแม่แมวเจ้านะแม่แมวอะลูก
เอ้ยหมอนี่เนาะแมวนี่
ตั้งไว้นี่ก่อนเนาะ
นั่งอยู่ นั่งลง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  บ่ค่อยคิด
อันนี้ก็สิเป็น สิ้นพ่อพี่น้องเอ้ย สิ้นตอกเนาะ
อย่าดื้อ
โอ้นี่แม่ตัวบัญชีบ่เต็ม
แก้ได้บ่
ว้าว
คือเดือยอยู่นะคือ
จะได้ก่อยยังนั่นนะ
คือบ่ได้
เฮ็ดซ่าพวกมันนะบ่จักสูตรมัน เห็นบ่ เออเนาะ นั่นน่ะ
<laughs> ว่าจิตแก้บ่เคยได้จักเทื่อเนาะ
ลงนี่บ่
ลงมานี่ก่อน
ได้บ่ได้บ่
ได้
อยู่ทาง
แห้งเนาะ
<laughs>
ไปกู
ตับแมวนี่พอแห้งไงเนาะ
โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้เฮาก็ได้ย่อเครื่องลงมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เฮาก็สิวางไว้รุมก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะว่าแซนก็ได้ซื้อข้าวมาให้แม่เตเนาะแม่เตแม่นบ่
โดย
โดยสบายดีก่อนเด้อ
สบายดี
โดยสบายดี <laughs> โดย
นี่แม่ลูกเออ
ก็มีข้าว2กระสอบเนาะ สอบละ50โลพ่อพี่น้องเอ้ยก็พอดีตกอยู่100โลเนาะ แล้วก็มีผ้าห่ม6ผืนเนาะเพราะว่ามื้อนั้นเฮาซื้อมาให้4ผืนเนาะ ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีแม่อยู่ฮ่องกงเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมานำบ่แสนจำนวนหนึ่งเนาะให้บ่แสนมาซื้อ ข้าวสารอาหารแห้งให้เนาะมามอบให้กับแม่เนาะ ก็มี ปลากระป๋องมีนมนำพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะให้อันแม่ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อ
ขอบบุญขอบคุณพ่อใหญ่ใจดีทาง ต่างประเทศเนาะขอขอบมกขอบใจหลายๆแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแห้ง
โดย
ขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไป
โดย
ขอขอบใจพ่อใหญ่ใจดีหลาย
โดย อุ้ยแม่ใหญ่เนาะ แม่ใจดี
ๆแม่ใหญ่บ่
โดย
เรียกว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่
มื้อนี้เฮาก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่เพิ่นได้มีข้าว ไว้กินนะเนาะก็คือสิได้กินได้
โดย
หลายมื้อเติบอยู่เนาะบัดนี้
แม่นเลย
ฮอดบ่เดือนสองสอบ
ฮอดอยู่ดอกสองสอบนะฮอดเดือนหนึง
อ๋อโดย
คนหลาย สอบหนึ่งได้แต่15มื้อหลายคนแม่น
สอบหนึ่งอะบ่ เออก็สิได้อยู่ประมาณเดือนหนึงเนาะ
โดยแม่น
อันข้าวที่ลูกซื้อมาให้มื้อนั้นเบิดแล้วบ่
ก็ยังอยู่บ่หลายยังประมาณ20โลนี่แหละ
ยังอยู่บ่ เออ
ยังอยู่
เป็นจังไดเนาะบ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
มื้อนี้อั่นบ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
โดย
โดย
อยู่
แม่เฮ็ดหยังแต่มื้อแม่
แต่ละมื้อก็ ไปหาอันนั้นรับจ้างขวัดมัน
ขวัดมันบ่ช่วงนี้
แม่น
อ๋อ
แล้วเพิ่นให้พักผ่อนสองมื้อเลยเด้บ่มีบ่อนตากเจ้าของเพิ่นน่ะบ่มีบ่อนตากแล้วก็พักผ่อน
โจ้ก่อนบ่ โดย
บ่ได้ไปสองมื้ออยู่เฮือน
บ่ได้ไปหาขี้ซี่คือเก่าบ่เดี๋ยวนี้
ขี้ซี่ก็บ่ได้ไป
บ่ได้ไปบ่
ไปรับจ้างขวัดมันแล้วก็บ่ได้ไปหาขี้ซี่
อ๋อคือว่าไปขวัดมันแล้วก็จะไปหาขี้ซี่เนาะ
แม่น
มื้อนี้อยู่ครบกันเบิดบ่มื้อนี้
ครบอยู่
ครบบ่ โดยเป็นจังได๋กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ให้หยังกินน้อ
กินกับอันนั้นป่นเขียดตำบักหุ่ง
ป่นเขียดบ่
แม่น
ไปก้านน่ะบ่หรือว่าจังได๋เนาะ
ลูกไปหาก้าน หาก้านไปหาเยื่องกลางคืนแหละ
ไผไปหาก้านลูกชายบ่
ลูกชาย กลางคืนมาเพิ่นก็ไปก้าน
โดย
พอได้กินไปหาไปนั่นนี่แหละ
แม่นอยู่บ้านเฮาเนาะกินอาหารธรรมชาติ
นอกเฮากินไปนั่นนี่แหละหาเขียดหากบไปแล้วก็หาหน่อไม้ไปนั่นนี่แหละกินไป ตามภาษาบ้านนอกเฮานี่แหละ
โดยเป็นจังได๋เนาะเอื้อยได้อยากบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ซุมื้อนี้ โอ้ยเนาะพ่อพี่น้อง เรื่องมันก็นอนจักคนก็อยู่หั่น
สองคนกับลูก
สองคนกับลูกบ่ ก็ช่วงนี้ก็หน้าหนาวเนาะพ่อพี่น้อง
หานี่ สวัสดี
สวัสดีล่ะ
เด้อ สวัสดีไหมลูกไว้
เอ้าเป็นหยังว่าสิให้บ่บัดนี้ฮะ เอ้า กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ฮะ
กินแล้ว
แล้วยังกินฮะ
กินกับต้มเขียด
ก็ต้องเขียดเนาะ เออ โดยใช้อันผู้นั้นไปใช้อะ ลูกผู้อันนั้นนะอ๋ออยู่หั่นบ่
โดยสบายดี
สบาย เดี๋ยวเนาะที่เฮาสิพาพ่อพี่น้องไปเบิ่งเนาะ เฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ
ต้มผึ้ง
ต้มผึ้ง ไปเอามาแต่ไสเนาะผึ้งนี่
เอามาแต่ในดง
ใส่เนาะโทษเด้อโทษเด้อ
เจ้าอ้ายโอ้ยหกน้อยหนึ่งแล้ว
ต้มผึ้งบ่ ขอโทษเด้อ
เออถุงยาน้ำลังบ่
นี่เนาะพ่อพี่น้อง มีนางมันบ่แต่ต้มเอาหยังมันอันนี้น่ะ
ต้มเอานางมันเด้ต้มเอานางออกจากนางมัน
น้ำมันมีบ่น้ำ
มีได้หนึ่งแหละ
โดย
สองหางได้
สองหางบ่เนี่ย
เลย สองหาง
โดย
ได้น้ำนิดหนึ่งเต็มตู้อันนี้
<laughs> เนาะพ่อพี่น้อง เพื่อนเพิ่นกะ <laughs> โอ้
เออ
ภาพเฮือนเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ใจดีเนาะว่าพ่อใหญ่
ทรุดโทรมแฮงอีหลีเนาะ
ว่าพ่อใหญ่แล้วแม่ใหญ่ใจดี แม่ใหญ่ใจดี
นี่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวว่าแสนสิถ่ายเฮือนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งก่อนเนาะ เฮือนเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างที่จะทรุดโทรมแฮงอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็อาศัยอยู่ <laughs> กันหลายคนพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่พ่อแม่พี่น้องสภาพเฮือนของเพิ่น
ทุย่าลูก ลูก
นี่พ่อแม่พี่น้อง
ทุย่ามาลูกเอ้ย ทุย่าแม่ใหญ่ใจดีอยู่เว้ย ไว้ลูกเว้ย
เบิ่งลักษณะคือต้นสิล่มแล้วพ่อพี่น้องเพิ่นก็ เซไปเบิดแล้วเนาะ อันนี้ก็สิเป็น
ทุย่าไหมเดี๋ยวปบไปเลยปบไปเลย
เฮือนของลูกเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย
ปบไปเลย
เฮือนลูกสาวเพิ่นนี่แหละเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง
จนหาเพื่อนร่างหนึ่ง
ถ้าว่าท่านใดที่อยาก จะช่วยเหลือเรื่องเฮือนเรื่องหยังเพิ่นก็ ช่วยได้เนาะพ่อพี่น้องติดต่อมาหาพ่อแสนทางเฟซทางไลน์ได้เนาะเรื่องเฮือนซานของเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย พ่อแสนมาเห็นสภาพเฮือนซานเพิ่นเป็นแบบนี้ก็ น่าสงสารเพิ่นอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็อาศัยอยู่กันหลายคนเนาะ ค่อนข้างที่สิลำบากแหน่จักหน่อยนะพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะสภาพเฮือนของเพิ่นตอนนี้ก็ ดีใจบ่แม่
ดีใจหลาย
ดีใจเนาะ
<laughs> ดีใจ
<laughs>
ดีใจหั้นแหละ มีผู้มาช่วยเหลือก็ดีใจแหล้วเนาะ
โดย นั่งๆดีๆนี่แม่ต้องการหยังเนาะแม่
หนักๆอีหลีก็มีแต่อั่นข้าวกับเรือนอยู่นี่แหละ
ข้าวเฮือนอยู่บ่แม่
แม่นแหละ
โดย
เครื่องอุปกรณ์แนวอื่นก็ไคแหน่จักหน่อย จุดหนักน่ะแม่นโตข้าวนี่แหละแรง เรารับจ้างหยังก็มีแต่ซื้อข้าว
อ๋อไปหารับจ้างหยังก็คือผมซื้อข้าวกินอย่างเดียวเนาะแม่เนาะ
แล้วก็สิ แม่น แม่น จุดหนักมันก็ข้าวนั่นแหละมันเฮ็ดนาก็มันบ่พออยู่พอกินนี่นะ
โดย
ไปตัดอ้อยก็ซื้อข้าวไปกลมันก็ซื้อข้าวแหละอันใดก็
ไปจักคนก่อนแม่
รวมใส่แต่ข้าว
ไปแต่ละมื้อไปรับจ้าง
ไปเพิ่นบัดเอาบ่ได้หลาย3คน
สามคนบ่ไปที่ว่าไปเฮ็ดเวียกหลักๆ อีหลีนะแม่
ไปเฮ็ดเวียกเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันไปบ่
แม่น
เพิ่นเอาบ่หลายคนเด้
เพิ่นเอาบ่หลาย เอาเทื่อละ
อ๋อ แบบว่าเปลี่ยนกัน สาม เปลี่ยนกันไป
แม่น
อ๋อ โดย โดย
มื้อนี้ก็ไปสาม มื้ออื่นก็เปลี่ยนผู้ใหม่ไปสาม เพิ่นเอาบ่หลายคน แบบว่าเพิ่นทุนบ่หลายหั้นนะ เพิ่นก็เลยเอาน้อยคน
เพิ่นจ้างบ่ได้เนาะแม่ เพิ่นจ้าง
เพิ่นจ้างวันหนึ่ง 30 เป็นวัน
วันหนึ่ง 30 บ่
แม่น ไปหาพอได้ซื้อข้าวกินนั่นแหละ ก็ซื้อแนวอื่นแหน่
คันว่าสิเก็บไว้เฮือนในชานก็คือสิ
เก็บบ่ได้ดอก <laughs> เฮือนน่ะ สิเก็บไว้เฮือนในชานนี่บ่ได้ดอก มีแต่ตัวนี้แหละ ตัวนี้บ่มีแหละ มันบ่มีแหละ ตัวเขานี่มันบ่อยู่นำตัวเขา เฮ็ดหยังก็ได้ เพิ่นจ้างตัดอ้อยก็คือกัน ไปเบิดทุกคนก็พอได้แต่โฮมใส่ข้าว
โดย โดย
ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันตัดอ้อย มีแต่เพิ่นจ้างกลมัน
ก็โอเคเนาะแม่เนาะ ลูกก็สิได้ขอตัวกลับก่อนได้อแม่เด้อบัดนี้เด้อ
เจ้า
โดย โดย ก็ให้อยู่ดีมีแฮงได้อแม่เด้อ สู้ๆ เด้อ
เจ้า ลูกให้อยู่ดีมีแฮงคือกัน
โดย โดย โดย
ให้มีสุขภาพเข้มแข็ง
โดย
มีอายุมั่นยืน ลูกกับแม่ก็ขอขอบมกขอบใจพวกลูกหลายๆ
โดย
ที่มาส่งเครื่องให้นี่ก็ได้ ดีใจหลายแม่ก็ดี
อยากจะกินได้ล้นเติบอยู่ดอกเนาะ
แม่น เป็นเดือนพู้นแหล้วบัดนี้
เบื้องต้นไปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย สิ่งที่สำคัญอีหลีตอนนี้ก็คือเป็นเฮือนของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่าอันเฮือนเพิ่นตอนนี้น่ะเซแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่แสนก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะ สบายดีเด้อแม่ สบายดี
สบายดี
โดย โดย ก็โอเคเนาะ พ่อพี่น้อง บ่แสนก็ได้มอบเครื่องให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแม่อยู่ฮ่องกงเนาะ ที่เพิ่นฝากเงินมาให้บ่แสนเนาะ ให้บ่แสนมาซื้อข้าว แล้วก็ผ้าห่ม แล้วก็เครื่องอยู่เครื่องกินให้กับครอบครัวแม่แต่เนาะ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ความปรารถนาเนาะ ก็ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ สาธุ ก็โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่แสนก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดี